โรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่ที่ที่ใครเขาจะอยากมากันนะครับ ขนาดคนที่ทำงานในนั้นยังไม่อยากมาเลย ยิ่งเวลากลางคืนนะยิ่งไม่อยากมาใหญ่ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะ เรื่องที่จะเล่าเนี่ยเกิดตอนตีสามครึ่งนะครับ คุณยายแก่ๆท่านหนึ่งเดินเข้ามาในโรงพยาบาล พี่รปภที่อยู่เวรกะนั้นเนี่ยก็เดินออกไปรับคุณยาย ก็ทำการซักประวัติเล็กน้อยครับ เป็นพื้นฐานว่าคุณยายเป็นอะไรมา ตีสามครึ่งแล้วเนี่ยโซนที่ยังรับคนไข้อยู่ก็คือ อี อาร์ นะครับ แล้วก็ โอ พี ดี นอกเวลา เท่าที่ดูคุณยายไม่ได้เป็นอะไรหนักมากนะครับ ก็เลยส่งไป โอ พี ดี นอกเวลา พี่รปภก็น่ารักมากเลยนะครับ ถามว่าจะเอารถเข็นไหม เดี๋ยวจะเข็นไปส่ง คุณยายบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินไปเองก็ได้ แล้วคุณยายก็เดินเข้าไปใน โอ พี ดี นอกเวลาครับ ปรากฏว่าหลายชั่วโมงแล้วคุณยายเขาก็ยังไม่ออกมา พี่รปภเขาก็เดินไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คนไข้ไม่ค่อยเยอะครับ ก็เลยจำได้ ยิ่งคืนนี้คนไข้แก่ขนาดนี้มีมาอยู่คนเดียว พี่รปภเขาเข้าไปถามคุณหมอ เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ใน โอ พี ดี นะครับว่าคุณยายแก่ๆยังตรวจไม่เสร็จอีกเหรอ หรือว่าต้องแอดมิด ไม่เห็นคุณยายออกมาจาก โอ พี ดี เลย คนทั้ง โอ พี ดี ก็งงครับ คืนนี้ยังไม่เห็นคุณยายแก่ๆมาสักคน พี่รปภไปเอามาจากไหน แกก็เดินไปเอาประวัติมาให้ดูเลยครับ เนี่ยคุณยายชื่อเนี้ยเดินเข้าไป โอ พี ดี แกเป็นคนรับไปเอง พี่พยาบาลเขาก็เลยเอาชื่อไปเช็คครับ ปรากฏว่ามีชื่อคนไข้คนนี้จริงๆ แต่เขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อวาน อีพี่รปภก็ช็อกไปเลยครับ แกบอกแกเจอจริงๆ ไม่เชื่อไปดูกล้อง ซี ซี ที วี เลย ลองดูนะฮะ นี่นะครับ ภาพจากกล้องคืนนั้น ประตูเปิดแล้วทุกคน พี่รปภก็เดินไปรับเลย เปิดให้เข้า ซักประวัตินะครับ มีคุยกันนั่นนี่ ชี้ทางเดินไปส่งครับผม นี่ไง ยังว่าจะเอารถเข็นอยู่ไหมอยู่เลยอ่ะ คุณยายไม่เอาก็เลยปล่อยไป อีดอก